แช่เราจะเพาะคนนี้ปกติแล้วมันจะเหลืองอย่าง
วันนี้ทางเราได้มีโอกาสพามาที่จังหวัดชัยนาทในเขตตำบลนางลือ ซึ่งวันนี้นะครับมี พี่นิดนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรเป็นเจ้าของรถดำข้าวนะครับ ได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจกต์ของเราเอามาเพาะ กล้านะครับ ก่อนที่จะเอาไปปลูกให้กับเกษตรกรต่อไป
อ๋อชื่อนิดนะจ๊ะอยู่ บ้านหนองแคตำบลหนองน้อยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทจ้ะ
วันนี้พี่นิดทำเพาะกล้าปลูกกี่ปีมาแล้วครับพี่
3 ปี
ทำมา3 ปีแล้ว
ค่ะ
ทราบมาว่าพี่นิดเองก็เป็นคนที่รับจ้างดำข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรเรียกว่ามีชื่อเสียง มีฝีมือและก็มีคุณภาพด้วยนะครับตอนนี้มาถามพี่นิดนิดหนึ่งวันนี้เราเอาผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจสเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้รับการแนะนำจากทีมงานอาสาสมัครของเรา คุณยงนะครับ
ค่ะ
ได้มาแนะนำให้นะครับ อันนี้พี่นิดเอามาทำยังไงกับ กล้าข้าวของเราเนี่ยครับ
อ๋อเอาข้าวไปแช่แล้วเปิดน้ำใส่แล้วก็ตวงยาใส่ไปตอนแช่ข้าวด้วยเลย
แช่กี่คืนครับพี่
คืนเดียวค่ะแล้วเช้าก็เปิดน้ำทิ้ง
24 ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับ เราทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับรุ่งเช้ามาพี่นิดก็ดึงน้ำออก
ค่ะ
นะครับ ตอนที่เราเคยแช่ไม่ได้เอาตัวนี้แช่ มันมีปัญหาอะไรก่อนไหมที่ผ่านมา
ข้าวจะเหลือง
อ๋อเราแช่เสร็จแล้วปุ๊บข้าวงอกมาเพาะเนี่ยจะเจอพันธุ์ข้าวเหลือง
ไม่ได้
เมื่อก่อนยังไม่ได้ใส่
ค่ะ
ต้นข้าวที่งอกขึ้นมานี่คือเหลือง
เหลือง
นั่นคือปัญหาเก่าใช่ไหม
ค่ะ
เหลืองเป็นแบบไหนเหลืองเป็นโรคเหลืองเกิดจาก
เหลืองเหมือนข้าว ไม่ได้กินอาหารไม่ต้านทานโรคอ่ะ คือเหลืองมาเลยแล้วมาตกแล้วแตกใบสองทั้งจะเขียวต้องฉีดยาช่วยเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามันมีปัญหาตั้งแต่เริ่มงอกมาเลยนะครับแล้วก็พันธุ์ข้าวล่ะครับพี่นิดพันธุ์ข้าวนี่เราได้พันธุ์ข้าวมาโดยยังไงครับลูกค้าเอามาให้หรือเราซื้อ
นี่ ค่ะ ค่ะ ลูกค้าเอามาให้
ลูกค้าเตรียมพันธุ์ข้าวมาให้เรา
ค่ะ
พันธุ์ยังไงพันธุ์ดีไม่ดีก็คือลูกค้าเขาเตรียมมาแล้ว
เตรียมมาเองหมดแต่มาอยู่ที่เรานี่ตกแล้วพอใส่ยานี้แล้วเขียว
นะครับพี่นิด มายังไงก็ช่างเราทำข้าวออกไปให้เขาเนี่ยสมบูรณ์เขียวแน่นอน
ค่ะ งอก
งอกดีไหม
ดีระบุดีจังเลย
อ๋อหน่อที่งอกนี่อ้วน
งอก อ่า
เสมอไหมครับตอนมันงอก
เสมอเสมอ
เสมอด้วย
ก็เคยปกติแล้วจะโรยดิบอย่างเงี้ยเอามาแช่คืนยังไม่ได้รอข้าวงอกเนี่ย2 คืน2 วันนะถึงจะลงได้ตอนนี้ไม่ต้องเลยแค่คืนเดียวก็อีกวันหนึ่งก็ลงได้เลย
ลงได้เลย
ลงได้เพราะงอกไม่งั้นแล้วติดก้นถาดโอ้โหต้องแกะกันนะลงช้าไปอีก
อ๋อ
นี่พอเห็นว่างอกก็ลงเลย
งอกแบบปริมๆมานะแล้วเราก็โรยเลยแล้วงอกนี่ก็คือเรียกว่าเสมอ
เสมอสวยด้วย
ออกเสมอสวยนะครับแสดงว่ามันสมบูรณ์ตั้งแต่หน่อเล็กๆมาเลยอันนี้อายุข้าวกล้าเนี่ยกี่วันแล้วครับพี่ต้นกล้าเนี่ย
7 วันแล้วค่ะ
อาทิตย์เดียวเองนะ
ค่ะ
ครับ
7 วัน
มันเป็นยังไงอะพี่นิดช่วยดูนิดนึงครับ ต้นข้าวที่มันงอกขึ้นมาเนี่ยพี่นิดดูว่ามันต้นมันแกร่งไหมพี่
ต้นแกร่งแข็งแรงดีและก็เขียวสมบูรณ์ด้วย
ใบนี่เรียกว่าใบเขียวต้นเขียว
ค่ะ
ลักษณะต้นนี้ก็คือแกร่งเนาะพี่
ค่ะ
แสดงความแข็งแรงอะนะ
ค่ะ
ต้นแข็งแรงให้เราเห็นเลย แล้วก็ การแตกยอดเนี่ยเสมอ
ค่ะเสมอกันนั่นแหละ
ใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเขียวไวอย่างนี้ไหมพี่นิด
ไม่อะโอ้โหอย่างนี้ยังเหลืองอยู่เลยต้องฉีดยาไล่เลยแล้วก็
อ๋อเมื่อก่อนนะ
นั่นแหละแล้วตอนพอแตกใบสองมานี่จะเขียวนิดๆไม่ได้เขียวเป็นมันอย่างนี้เลย
ไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ดีเหลืองเหมือนเป็นเชื้อราลง เหมือน มันบอกไม่ดีเลยแหละ
ต้นกล้าเราเหลือง
เหลือง
มันไม่ฟื้นตัวอะไรเงี้ยนะ
แตกใบ ไม่ฟื้น แตกใบสองแล้วถึงจะเริ่มเขียวมานิดนึง
อ๋อ แตกใบที่สองขึ้นมาแล้วเพิ่งจะเริ่มเขียวขึ้น
นี่แหละ ถอดใบสองอย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อ
จะเริ่มเขียวมานิดไม่เขียวมากอย่างนี้
แล้วตอนนี้ฮะหลังจากที่เรามีแก้ไขด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์โปรเจกต์มาแก้เนี่ยกล้าพี่นิดเป็นยังไงที่อายุ7วันเหมือนกันตอนนี้แล้วที่เห็น
ใบมันเขียวมาแต่เล็กเลย
แตกยอดมายอดแรกเขียวเลย
เขียวเลยนั่นนะอย่างที่วางได้2 วันนะก็เริ่มเขียวมาแล้ว
นะครับเรียกว่าพี่นิดพอใจไหมที่เห็นอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหพอใจเรียกว่าสบายใจแล้วที่มาใช้ตัวนี้ที่ไม่ต้องวิ่งหายาตัวอื่นมา
อ่า ครับ
ให้ฉีดยาให้เขียวขึ้นงั้นนะ
อย่างนี้แล้วนะครับพี่นิดถ้าเราเอาไปปลูกให้กับ ลูกค้าเราเนาะ แสดงว่าต้นกล้าเนี่ยเมื่อไปปลูกมีการดำแล้วเนี่ยครับรากจะออกไวแล้วก็ข้าวจะตั้งตัวไวมาก
ไวไวรัดไว
เพ ราะตอนนี้ข้าวมันสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเคยไปดามบางแปลงแล้ว2-3
อ่า
วันเออยังไม่รัดเลยต้องให้ใส่ปุ๋ยช่วยนี่ไม่ต้องเลยพอดาม2-3 วันแล้วเขายังบอกว่าเอ้าข้าวแกมาดำทำไมถึงเขียวไวจัง
อ่า
เราก็บอกใส่มันเริ่มรัดแล้วก็ว่าอย่างนั้นแต่อันที่จริงต้องใส่รากออกหากิน
ครับ อ่า
ถ้าไปดำนาดินทรายนะอย่างวันนี้แขกไม่ได้ตามไปซ่อม
ครับ
พรุ่งนี้เว้นอีกวันปลืนไปเขาถอนไม่ออกเลย
อ่า
เขาบอกว่ารากมันออกหากินไว
รากออกเร็ว นี่แสดงว่าเราเตรียมต้นให้ลูกค้าเราได้อย่างดีเนาะว่าตั้งตัวเร็วถอดรากเร็วนะแล้วก็แตกกอเร็วด้วยและข้าวก็แข็งแกร่งสมบูรณ์ตั้งแต่เล็กมาให้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดปัญหาในเรื่องปัญหาต่างๆที่ข้าวเจอนะข้าวไม่สมบูรณ์ข้าวไม่ได้กินปุ๋ยอะไรต่างๆมันจะแก้ปัญหาให้เลย
จ้ะ ตั้ง นั่นแหละนั่นแหละ อ่า ค่ะ
พี่นิดช่วยฝากบอกเกษตรกรท่านอื่นที่อยากได้พันธุ์ข้าวนะครับที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ ลูกค้าคนอื่นที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยประทับใจกันทุกคนเลยนะครับเหมือนที่พี่นิดไปเจอมาแล้วเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นให้ลองมาใช้พันธุ์ข้าวของเราซึ่งผ่านกระบวนการใช้ผลิตภัณฑ์บริษัทโปรเจกต์มาแก้ไขให้เนี่ยอยากจะแนะนำให้เกษตรกรรายอื่นมาใช้บริการพี่นิดยังไงบ้างครับช่วยบอกเกษตรกรนิดนึงครับ
ค่ะ ก็ดีอะขอให้ใช้ ยาตัวนี้เพราะว่าใช้ดีมากตกกล้าก็แข็งแรงแล้วก็
ครับ
ออกรวงมาก็ดีอะค่ะ
อ่า แล้วก็ลูกค้าไม่ผิดหวังใช่ไหมพี่
ไม่เลยค่ะ
มีชมไหมลูกค้าชมไหมครับ
ชมเขาบอกกล้าแกตกสวยดีจังแกล่งดีจังเขายังบอกของเจ้าอื่นทำไมไม่เหมือนน้องแกเราก็บอก
อ่า อ่า
เขาคงเหมือนแต่เขายังก็ยังว่าใกล้เคียงกันเนี่ยก็ยังว่างั้นคือเราไม่กล้าแบบ จะนั่นตัวเองอ่ะเดี๋ยวก็หาว่าเรายกตัวเองขึ้นพอ
อ่า ให้เขาเห็นด้วยตาเขาเองนะครับ
นั่นแหละ
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยว พอพูดไปเดี๋ยวหาว่าเราคุยไง
อ่า <laughs> จริง
เลยก็เออเดี๋ยวไอ้นั้นเดี๋ยวมันดีเองแหละก็เหมือนกันแหละว่างี้
ครับ จริงๆเราไม่ต้องคุยแล้วครับผลงานมันฟ้อง
จ้ะ
เนาะข้าวสวยแต่แตกตัวแต่งตัว
เขา
ตั้งตัวเร็ว อ่า
ย้อนมาบอกทีหลังไงโอ้อาที่อันนี้ไปดำไม่สวยที่จังเลยแล้วก็
ครับ อ่า
รัดไว้ได้ด้วยว่างั้น เดี๋ยวหาไว้เลยนะวันนั้นวันนี้เขาก็หาล่วงหน้าไว้เลย 4 เดือนก็
อ่า ครับ
คือไปดำให้ใหม่อีก
อ่า อันนี้ก็จะเป็นการสร้างคุณภาพให้กับต้นกล้าของเราเนาะเวลาไปดำแล้วเนี่ยทำให้เกษตรกรรายอื่นอยากได้ต้นข้าวสวยๆแบบพี่นิดไปดำให้นะครับอันนี้ก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับพี่นิดเองอันนี้คือความจริงนะครับที่วันนี้บริษัทโปรเจสได้มาเผยความจริงของพี่นิดให้กับเกษตรกรที่ต้องการพันธุ์ข้าวและต้องการถาดเพาะกล้าข้าวเนี่ยนะครับให้โตไวๆโตดีต้นแข็งแรงโดยเรามาแก้ปัญหาให้
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
ซึ่งเราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโปรเจสชุดข้าวเล็กชุดนี้นะครับเป็นตัวที่จะมาแก้ปัญหาในช่วงของกล้านะครับ ดีที่เราเริ่มต้นขบวนการผลิตตรงนี้ให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะผิดก็ตอนที่ไม่ได้ใช้เลย
ถ้าขั้นตอนนี้พี่นิดพอใจแล้วไหมตอนที่แค่เรื่องของการงอก
พอใจค่ะพอใจ
ถือว่าพอใจ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปหาตัวอื่นมาแก้ปัญหาแล้ว
ครับ
พอใช้ตัวนี้เราแก้ปัญหาตกแล้ว
อ่า
นี่ ขาวเรียกว่าถ้าตกกล้าได้อย่างนี้นะโอ้โหคนดำไม่ต้องตามรถเยอะเลย นี่มันจะต้องออกอีกพอข้าวยังเพิ่งได้7 วันยังต้องอีกตั้ง5 ถึง 7 วันนะจะยาวอย่างโน้นนะอย่างเขาเนี่ยเรียกว่าคนพอกล้านะถ้าเห็นมาม้วนกล้าดูแค่นี้แค่เห็นรากอย่างนี้นะเขาก็พอใจแล้วอีตรงที่ว่าคนตามมาอย่างไงก็ ตรงที่คนตามมาคือมันไม่หลุดเพราะรากมันออกดีเนี่ย ถ้าดำอย่างที่เท่าอย่างนี้นะโอ้โหคนตามเหนื่อย
อืมคนตามเหนื่อยเนาะ
เพราะมันหลุด หลุด